จุดที่ชาวคนไม่ว่าจะเป็นคนไทยชาวต่างชาติต้องมาเช็คอินท่าที่แบบเป็นประจำก็คือท่ารับน้ำ <laughs> ท่ากินน้ำอย่างนี้อ่า
อะไร อะไร
เหมือนเสียงคนเดิน
จริงไหม
เหยียบอะไร
น้ำบอก
ไม่ใช่ ใช่ ใช่ปะ
ทริปนี้เรามาเที่ยวกันประเทศสิงคโปร์ ตอนนี้เราอยู่ที่เซียรังสิตนะครับ ก่อนเดินทางที่จะไปเที่ยวที่ไหนผมจะต้องมาบำรุงหน้าที่นี่ฮะ คลินิก Ziimme นี่นะครับผมนะ ต้องบอกก่อนว่าการบำรุงหน้านี่สำคัญ เวลาเราไปเที่ยวเนี่ย หน้ามันจะได้แบบเต่งตึงไงใช่
ใช่แล้วยิ่งแบบว่างานที่เราทำทุกคนคือมันเจอฝุ่นเจออะไรเยอะแยะอยู่แล้วไง
เออ ใช่ โอเคครับ เพื่อไม่ให้รีรอ เอาเป็นว่าเหมือนเขาเรียกว่าอะไรถ้าพูดภาษาบ้านๆเดี๋ยวเราไปทำหนังหน้ากัน
เออ
เออเดี๋ยวเราเข้าไปทำหนังหน้าก่อนครับ
ใช่
เพราะว่าเดี๋ยวเราจะต้องเดินทางไปประเทศสิงคโปร์ โอเค let's go สวัสดีครับ ใครที่มาคลินิกที่นี่ที่เซียรังสิตที่ Ziimme Clinic เขาก็จะมีบริการแบบเราเดินเข้ามาปุ๊บนั่งปั๊บเนี่ยถามก่อนเลยว่ารับน้ำอะไรดีนะครับ ก่อนที่เราจะเลือกแบบว่าโปรแกรมทำหน้าเออโปรแกรมแบบว่าบำรุงผิวหน้านะใครที่แบบมีปัญหาด้านอะไรต่างๆ ทุกคนสามารถเข้ามาได้เลย เขาก็จะแบบว่าให้คำแนะนำทุกเรื่องทุกอย่างเดี๋ยวตอนนี้เรารอทางพี่ๆเขาเอาน้ำมาให้แล้วเดี๋ยวกำลังสอบถามข้อมูลว่าอย่างหนังหน้าพวกเราเนี่ยมันต้องแบบไหนบ้าง บอกก่อนไม่เคยทำเลย ไม่เคยทำหน้าไม่เคยเข้าคลินิกแบบว่าทำหน้าเลย อันนี้แบบว่าส่วนตัวของผมนะไม่เคยเลยเนี่ยเป็นครั้งแรกเลยที่ Ziimme เนี่ยเพราะฉะนั้นเนี่ยก็ถือว่าเป็นประสบการณ์แรกที่แบบว่าได้มาสัมผัส
เพราะว่าโนอาไม่ชอบไม่ชอบแบบทำนะคะทุกคนแต่ว่าคุณเป็นอะชอบ
เออ แล้วแล้วอีกอย่างหนึ่งอ่ะเหมือนเป็นคนแบบว่าแพ้ง่าย แต่ต้องบอกก่อนทำไมผมถึงมาทำเพราะว่าผมมั่นใจว่าที่นี่น่าจะเรื่องความปลอดภัยน่าจะร้อยเปอร์เซ็นต์ทุกคนไม่ต้องห่วงฮะ
ใช่
ครั้งแรกเลยนะครับ
ใช่ค่ะ <chuckles>
ครั้งแรกกีวีโอเคครับเดี๋ยว
โอเคได้เลยค่ะ
ทุกคนฮะตอนนี้เราได้คำแนะนำจากทางพี่ที่คลินิกแล้วเดี๋ยวเราจะไปด้านในแล้วถูกไหมเราจะไปทำหนังหน้ากัน
ใช่
<laughs> โอเคครับ เข้าไป เข้าไปทำหนังหน้า เข้าไปเชื่อ วิ่ง อันนี้คือเสร็จแล้วนะครับ ต้องบอกก่อนว่า อื้อหือ รู้สึกว่าหน้าเต่งตึงหลังจากที่ทำหนังหน้ามาแล้ว
แต่ แต่เธอน่าจะชอบกดกดจุดนวด
อืม ทำไม เออ สบายมากทุกคน
นวดหลัง
คือแบบว่า เอาพูดตรงๆนะ ผมไม่ได้ถ่ายด้านในตอนที่พี่เขากำลังทำหน้าเลย มีทั้งนวดหน้า นวดคอ นวดไหล่ นวดบ่า ไม่ได้แค่แบบว่าทำหน้าอย่างเดียวนะ ต้องบอกก่อนนะครับนะ ใครที่สนใจก็มาได้ที่ Zeer รังสิตนะครับ Ziimme Clinic
ชั้นสี่
บอกก่อน ใช่ ชั้นสี่ ชั้นสี่ เดินขึ้นบันไดมาหรือจะขึ้นลิฟต์มาตรงมาเรื่อยๆ เจอเลยครับ คลินิกเขาจะสวยมากแล้วก็ใหญ่มากนะครับ คือสภาพหัวนี่คือแบบไม่ต้องตกใจนะ เพราะว่าตอนนอนนี่คือผมหลับจริงๆ เพลงเปิดแบบผ่อนคลายจัด เดี๋ยวจะมาทำบ่อยๆ นี่เป็นไง หล่อเหลารู้สึกแบบดีขึ้นน่าทำครั้งแรก เดี๋ยวเราไปลุยสิงคโปร์ สิงคโปร์สิงคโปร์กัน
ปอโป
และทริปนี้จะเกิดขึ้นไม่ได้เลยนะครับ ถ้าไม่มีสปอนเซอร์ Catty Boss ใครที่เลี้ยงน้องแมวน้องสุนัขต้องบอกก่อนว่าผมแนะนำเลย อาหารแมวก็จะเป็น Catty Boss อาหารสุนัขก็จะเป็น Bower Boss หลายๆคนสงสัยว่าเอ้ยเราจะหาซื้อได้ที่ไหน ตามห้างสรรพสินค้าทั่วไปเลยนะครับ หรือว่าถ้าใครไม่สะดวกอยู่บ้านกดสั่งซื้อได้ที่ Shopee แล้วเดี๋ยวผมจะทิ้งช่องทางไว้นะฮะ บอกก่อนเลยว่าเขาใส่ใจทุกเม็ดอร่อยเด็ดทุกคำ เราไปตะลุยประเทศสิงคโปร์กันดีกว่า Let's go! ตอนนี้กำลังออกเดินทางไปที่ Universal Studio นะครับ ตอนนี้เขาเรียกว่าแต่ละคนนี่พร้อมร่างกายที่จะปะทะกับเครื่องเล่น เราเรียก Grab นะ ต้องบอกก่อนว่าที่ประเทศสิงคโปร์เรียก Grab ได้นะครับ เราเรียกมาตั้งแต่เมื่อวานแล้ว ตั้งแต่วันแรกเลย
ใช่เพราะว่า
ไม่ได้ยังไม่ได้นั่งอะไร
เขาเรียกอะไร
เอ็ม อาร์ ที แท็กซี่ของที่นี่ยังไม่ได้นั่งเลยครับ มันสะดวกสบายอ่ะ
ใช่
ก็เหมือนตอนอยู่ที่บ้านที่ประเทศไทยอ่ะทุกคน เวลาเราจะไปไหนเราก็เรียก Grab ถูกป่ะ
เรามากันสี่คนไง
เต็มรถนะฮะ คุ้ม ค่าเดินทางประมาณ ยี่สิบ เหรียญจากโรงแรม อ่า น่าจะ สิบ กิโลมั้ง ยี่สิบ เหรียญเท่ากับประมาณ สี่ร้อย กว่าบาท สี่ร้อย
สี่ร้อยหกสิบ
ถ้ามากันหลายคนหารกันก็ตกกันคนละ หนึ่งร้อยร้อยกว่าบาท
ร้อยกว่าบาท
ไม่ ไม่แพง แต่ถ้ามาคนเดียวหรือมาสองคนก็อาจจะแบบว่าราคาก็อาจเอาเรื่องอยู่นะครับนะ เพราะว่า ค่าแรงเขาสูง
ใช่
ก็ติดอันดับ ห้า ปีซ้อนนะทุกคน นี่ฮะ ตอนนี้เราอยู่หน้าเขาเรียกว่าอะไรนะ Universal รูปโลกนะ เอาโล่ YouTube มาฉลองด้วย ได้มาพอดีกับวันที่เรามาเลยนะจ๊ะ มันจะไม่ปุ๊บเนี่ย
ไม่ไม่ไม่ตามคาน
ทำไปทำอะไร
ตอนนี้เราจะมาจูจุดยอดฮิตที่นี่เมอร์ไลออนถ้าคุณมาไม่ถึงตรงนี้แปลว่าคุณมาไม่ถึงสิงคโปร์
เดี๋ยวจัดการให้ มึงขี่คอกูแล้วมึงอาปาก
ได้เหรอ
ขี่หลังอะ
โอเค
เลย จุดที่ชาวคนไม่ว่าจะเป็นคนไทยชาวต่างชาติต้องมาเช็คอินท่าที่แบบเป็นประจำก็คือท่ารับน้ำ <laughs> ท่ากินน้ำอย่างนี้อ่า เดี๋ยว insert ภาพให้ดูนะผมว่าเป็นยังไง นี่มีเรือด้วยอุ้ยยังสวยเลย ได้เดินทางมาถึงมารีนาเบย์แล้ว เดินทางง่ายฮะ บอกก่อนว่านั่งแท็กซี่แล้วก็มาลงตรงนี้เลย ไม่มารีนาเบย์เป็นตึกที่แบบว่าครบทุกอย่างนะฮะไม่ cash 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 cash
Uh, you got twenty-four at You got twenty-four, I think.
โอเค
Twenty-four.
ครับ ทุกคนนะ ตอนนี้เราทำการซื้อตั๋วเพื่อที่ข้ามเรือไปมารีนาเบย์คนละแปดเหรียญนะครับ แต่เขาไปได้หลายที่นะ หมายถึงว่ามีให้เลือกว่าจะไปตึกนู้น ตึกนี้เห็นว่ารายการเยอะมาก มันน่าจะมีที่เที่ยวนอกเหนือจากตรงนี้ปะ โอเคฮะ รอประมาณห้านาที เดี๋ยวเรือจะมารับ ตอนนี้เราอยู่ฝั่งเมอร์ไลออน ซึ่งเดี๋ยวตอนช่วงค่ำๆเห็นสวนด้านในไหมนั่นจะเป็นสวนอนาคต ใครที่เคยดูหนังเรื่องอวตารอ่ะ มันจะ feel ประมาณว่าต้นไม้มันแบบอลังการมาก เดี๋ยวรอเข้าไปแล้วเดี๋ยวผมจะ insert ภาพให้ แต่ตอนนี้เราจะเดินเข้ามันจะเดิน จะนั่งเรือลำนี้ Let's go Marina Bay อันนี้ไม่ใช่เอเชียทีครับทุกคน ปุ๊บโน่นโน่นโน่นจุดมุ่งหมาย เห็นไกลๆมีวิกตองด้วยหลุยวิกตอง พี่ไม่มีหลุยวิกตอง ตึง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  เดี๋ยวเราไปเจอกันฝั่งนู้นครับ ว้าว ตอนนี้ขึ้นมาบนเรือนะครับต้องบอกก่อนว่า บรรยากาศนึกถึงเจ้าพระยา เออ ถึงแล้ว นี่ฮะเอเชียที Thailand อ่า yeah
Uh, are you here on holiday? Vacation?
เขาถามว่านี่พักร้อนเปล่า
Yeah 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 holiday Thailand
Thailand.
Yeah.
Thailand. Where about?
Bangkok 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 Thailand อย่างเงี้ยมีชาวต่างชาติใจดีถาม
เราก็ไม่เก่งซะด้วย
ได้อยู่
ซึ่งจริงๆอ่ะมันสามารถเดินไปได้นะคะทุกคนเดินไปสวนได้ สามารถนั่งรถนั่งแกร็บหรือว่ารถอะไรเงี้ยไปได้ แต่ว่าเราเลือกที่จะนั่งเรือทุกคนเพราะว่ามาเที่ยวแล้วก็ต้องเอาให้คุ้มนะคะเราจะนั่งเรือข้ามฟาก
Marked locations inside the cabin.
มันมีชานมไข่มุกซึ่งเราดูมาหลายช่องแล้วต้องมากินเราก็เออต้องไปกินซะหน่อย
Our crew members if you require any assistance. Thank you for cruising with Water B. We wish you a pleasant journey.
คือตอนเนี้ยผมกำลังนั่งเรืออยู่ฮะเห็นด้านหลังผมไหมก็คือมารีนาเบย์อยากไปชั้นบนสุดอะมีสระว่ายน้ำคืนหนึ่งขั้นต่ำน่าจะขั้นต่ำนะประมาณ สามร้อย ดอลสองสามร้อยดอล
Bay Sands Integrated Resort.
สองสองถึงสามหมื่นนะ
Designed by renowned
ตึกสวรรค์ของชาวสิงคโปร์และนักท่องเที่ยว ถ้ามองย้อนกลับไปจะเห็นโบสถ์ด้วยนะนู่นเห็นโบสถ์เหมือนนิวยอร์กซิตี้อยู่นะทุกคน ใช่ไหมตึกชื่อว่าอะไรนะจำไม่ได้ละ เดี๋ยวเราจะไปช่วงค่ำๆเพราะว่ามันจะสวยมาก เขาจะมีไฟเหมือนอวตารเลย โอเค
ใช่เรามาถึงแล้ว
บ๊ายบาย see you thank you ชาวต่างชาติใจดีมาก thank you ซื้ออะไรจ๊ะ
ซื้อเบอร์เกอร์หมู
คนเนี่ยอันนี้ได้น้ำแล้วเป็นน้ำเป๊ปซี่ น่ารัก
ใช่
น่ารักมาก
กินข้าวก่อนแล้วค่อยต่อด้วยหวาน
เออ
จะไปหาโต๊ะก่อน
โอเค โอ้ยโอเคอ๋อ Thank you. อืมกินข้าวก่อนทุกคน โอ้ได้จานเดียวอะข้าวมันไก่ รอมาสี่วัน แล้วร้านนี้โคตร the best อะมิชลินร้อยดาว เออแต่ไก่นี่อร่อยทดแทนได้อยู่ ทุกคนฮะก่อนที่เราจะกลับทำไมของทุกอย่างที่มันเป็น signature ในสิงคโปร์อ่ะเรามารวมกันวันสุดท้ายหมดเลยถือว่าไอ้นี่ครับอย่างเช่นร้านชาต้องบอกก่อนเป็นชาชักขึ้นชื่อมากๆทาริกชาชักเขาบอกว่าที่เป็นชาไทยใช่ไหมอร่อย
พื้นเมืองใช่ ใช่ ชานม
หอมมันแล้วก็ขนมก็ต้องเป็นขนมหน้าเนยนมอะไรสักอย่างนี่แหละตามรอยยูทูบเบอร์นะทุกคน
ตามรอย ตามรอย
เออนี่กำลังต่อแถวต่อคิวอยู่เดี๋ยว
คนเยอะมาก
สั่งเสร็จแล้วเดี๋ยวเราจะให้ดูฮะ ได้มาครับนี่ชาถ้าเป็นประเทศไทยก็ชาไทย อร่อยหวานมันนี่ครับร้าน ไปแล้วแบตหมด GoPro ในวันนี้
ไปดูทางเข้าดิ
ทุกคนกดไลค์ไปด้วยนะใครอยากดูคลิปเต็มๆก็เดี๋ยวรอทาง YouTube นะฮะ วันนี้มาแบบ ภาพน่าจะชัดอยู่
เฮ้ย
อะไร อะไร
มันเสียงคนเดิน
จริงไหมเนี่ย
เหยียบอะไร
น้ำบ่
ไม่ใช่ ไม่ใช่ เป็นคนเหยียบอะไม่ใช่เสียงน้ำดิ
ไปต่อไป เดี๋ยวดูหลังให้
โอเคอันนี้อะไร
ทำอะไร
โอ้ย
มันเป็น
อันนี้อะไร
ตรงนี้ทางลงไปข้างล่างวะ เฮ้ยชั้นใต้ดินว่ะ
เฮ้ย ใช่หรอ
เออ
มีชั้นใต้ดิน
อะไร
ทางขึ้น
เอ้ามันวนมาเหรอ
เออ
คนกินโต๊ะ
ใช่ ใช่ปะ ได้ยินเสียงใช่ปะ
นี่ไงหกหกหก
กวนตีนขมับแม่ง
เสียงมาจากไหนไหนวะ
ในนี้ปะเมื่อกี้ได้ยินอยู่
พี่ถือกล้องดิ
โอเค
ทุกคนมันมีเสียงอยู่ดีๆเหมือนมีเสียงคล้ายๆเหล็กอะเหมือนคนกระทบเหล็กกันอะลองดูข้างในดูดู สวัสดีครับเฮ้ย ฮัลโหล
ทำไมในนี้มีถังน้ำเยอะจัง ไม่มีอะไรขยับนะ
ไหน
เสียงมันถังน้ำแต่มันถังน้ำไม่ค่อยได้ขยับ
อย่าไปโดนอย่าไปจับอย่าไป
ฮะ สารเคมีเหรอ
มึงดูสีดิ
แล้วอันนั้นเหมือนอะไรเส้นผมเหรอ อ๋อ
ไปเดี๋ยวไปสำรวจตรงอื่นดีกว่าไม่อยากอยู่นานทุกคนเพราะว่าอย่างที่บอกที่เนี่ยแม่งลึกด้วยเราไปอยู่ตรงทางออกครับ ไม่ดูยังไงก็น่ากลัว
จริง ซึ่งในป่าตรงนู้นอะมีนะเขาทำสัญลักษณ์เนี้ยไว้ในป่า
ป่ะเราไปตรงทางที่เราเข้ามาด้วย
แต่เขาทำเหมือนไม้กางเขนอยู่นะทุกคนเห็นปะ ตามช่องอะ
เนี่ยมีข้างๆมีข้างๆด้วยนะลองไปดูข้างๆกัน
เหมือนลูกกรง ไปนำไป
ไป
ไปฉายช่องดิ
เชี่ย มีประตูด้วยว่ะ เฮ้ยอะไร ใช่ ไม่มีประตูว่ะเข้าทางไหนวะ ทุกคนคือตอนเนี้ยผมสี่คนน่ะ ไม่เห็นทางเข้านะแต่มันมีห้องด้านใน มันน่าจะเชื่อมกันกับตึกนี้ปะ
ใช่ใช่
เสียงอะไรวะ
นั่นน่ะสิ
<laughs> ได้ยินนะ ปะ ทุกคนมันไม่ใช่เสียงแบบว่าสิ่งของร่วงหรืออะไรขยับหรือเสียงที่เราได้ยินบ่อยๆไม่ใช่นะมันเป็นเสียงเหมือนคนเสียงแบบคล้ายๆสิ่งมีชีวิตอะกำลังมุ่งมาทางพวกเรา
รีบออกมาเร็ว
ถูกปะเนี่ย รองเท้ากู โอ้ยโหทำไมขาออกมาแรงมันเยอะกว่าเดิมวะแล้วทิ้งท้ายด้วยตอนนี้บอกเลยไม่ต้องตามมานะฮะทุกคนตอนนี้กำลังเดินออกจากบริเวณพระราชวังนักท่องเที่ยวเป็นคนทำทางให้นี่ฮะสัญลักษณ์ใช่เขาทำไว้ให้เลยนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติที่เขามาเหมือนผมนี่แหละ ไป เฮ้ยอะไรอะ โอ้โห ตกใจเหยียบไม้เหรอ
ทางแยกที่ไม่เลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวานี่นี่ นะแล้วตรงไหนก็ถูก
เออว่ะ โอเคไป ก็ถือว่าได้ผจญภัยแต่ไม่อยากอยู่นานเพราะไม่มีใครพาเรามาเลยเว้ยและคือตอนนี้ยังดีที่มีสัญลักษณ์ของนักท่องเที่ยวที่เขาทำไว้นะทุกคนไม่งั้นน่ะบอกเลยว่า หลง
เรียกแก๊ปยังไง
ใช่เรียกแก๊ปยังไงคือ
ไม่งั้นไม่งั้นเราต้องเดินลงไป
ทุกคน ก็คือเราอ่ะคือไม่ได้มาเพื่อเดินป่าซึ่งเราเพิ่งเที่ยวเสร็จแต่เราได้สถานที่มาจากอินเทอร์เน็ตแล้วก็มาเลยนั่งแก๊ปมาอ่ะทุกคนเดี๋ยวตอนนี้ผมหารถเพื่อที่จะกลับโรงแรมก่อนแล้วเดี๋ยวเจอกันในคลิปถัดไปนะครับทุกคน
บ๊ายบาย บ๊ายบาย
อันนี้เราอยู่กันในย่านฮาจิรายสิงคโปร์ นวดนวดเนี่ยได้อิทธิพลมาจากไทยหมดเลยนะ ทุกประเทศอ่ะ
ใช่
แผนโบราณเฮ้ยร้านขาย
ร้านขายมวย อุปกรณ์ต่อยมวย boxing
ต่อย
boxing ป๊อกป๊อก
รู้จักว่า Boxing Thailand อ่ะ
นี่ตรงนี้สู้เหรอ นี่ปิ้นมันต้องถ่ายตรงนี้ตรงเนี้ยเฟี้ยว
สี่พัน สนับสนุนโดย KATTY BOSS และ BRAVO BOSS อาหารแมวและสุนัขสุดจึ้งทำถึงจนร้องว้าว ร้านของเล่นที่ผมมาประจำบอกก่อนเลยว่า I SPACE TOYS ตอนนี้เขามี สอง สาขาแล้วนะ สาขาแรกอยู่ที่กรุงเทพก็คือที่นี่ Major รังสิตสาขาที่ สอง ที่เปิดใหม่เลยอยุธยาพาร์คเดี๋ยวผมจะเข้าไปเลือกของเล่นที่จะซื้อเพื่อไปสะสมในบ้านนะครับ ต้องบอกก่อนอยากได้มินเนี่ยนเหรอ
ใช่
มองไกลๆนะเห็นมินเนี่ยเอ้ยพี่เขาอยู่นี่หว่า
เออไปหาพี่ก่อน
เดี๋ยวเราไปหากัน
ตอนครับสวัสดีครับพี่
อ้าวสวัสดีครับพี่สวัสดีครับ
โอ้
วันนี้เอาอะไรดีฮะ จุ่มอะไรดีฮะกระโปรง
แฟนผมเนี่ยเขาไปเจอมินเนี่ยนที่นู่นเขาเลยบอกว่าเฮ้ยอยากได้มอลลี่มินเนี่ยน
มอลลี่มินเนี่ยน
แต่ผมเห็นจากข้างนอกมาแล้วแหละเหมือนเหมือนมีอยู่นั่นนั่นนั่น
มีมีเยอะเลยจริงๆ
นี่นะบอกแล้วร้านประจำแนะนำได้ทุกอย่าง
นี่ครับถ้ามินเนี่ยนจะเป็นแบบนี้โคตรน่ารัก โคตรเฟี้ยว แล้วก็อีกตัวนึงที่แนะนำโจ๊กเกอร์พี่ขอตัวจริงเลย
โจ๊กเกอร์
นี่ครับ
อันนี้ สี่ร้อยเปอร์เซ็นต์นะ
โคตรน่ารัก
ทุกคน อันนี้ค่าย ดี ซี นะ
ด้านหลังก็เขียนคำว่า The The Joker
โจ๊กเกอร์
นะฮะแล้วก็น้องไม่ค่อยได้นอนนะฮะ เหมือนคุณโนอาห์แหละครับไม่ค่อยได้นอน
ขอบตา
ใช่ขอบตาดำมาเลยฮะคล้ำมาเลยฮะ
คล้ำมาเลยนะ
ไม่แน่ใจว่าอีก สองสาม เดือนเดี๋ยวมีแบทแมนออกมาแน่นอน
อืม
เพราะว่าเป็นค่าย ดี ซี ของเล่นสมัยนี้ผมมองว่ามันมันไม่ใช่แค่แบบว่าเป็นแค่ของเล่นนะครับแต่มันคือของสะสม
ใช่
มันคือการ
คุณค่าทางใจ
คุณค่าทางใจคุณค่าทางใจ
ใช่